เฮ้โกลิ วันนี้เราจะมารีวิวเต็นท์แบรนด์ BROOKLYNWORKS รุ่น Gateway Shade ตัวนี้เป็นรุ่นกางง่ายเก็บง่ายมากค่ะ มาดูอุปกรณ์ที่ให้มาในชุดกัน จะมีตัวเต็นท์ มีสมอบกมาให้กัน เก้า ตัว พร้อมถุงใส่สมอ วิธีกางก็ไม่ยากเลย สังเกตตรงผ้าสีดำจะเป็นในส่วนของพื้นเต็นท์ จัดทรงเต็นท์ให้เรียบร้อยก่อนตอกสมอเพื่อความง่ายในการกางนะคะ จากนั้นเราตอกสมอที่มีด้วยกัน หก จุด รายละเอียดของเต็นท์ตัวนี้นะคะ ตัวเต็นท์จะเป็นแบบเต็นท์ชั้นเดี่ยว ไม่มี flysheet เนื้อผ้าเป็นโพลีหนา หกสิบแปด ดี กันน้ำได้ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิเมตร น้ำหนักของเต็นท์จะอยู่ที่ ห้าจุดห้า กิโลกรัม มีประตูทางเข้าออก สาม ทาง ทุกทางจะเป็นประตู สอง ชั้น แบบปิดทึบแล้วก็เป็นมุ้ง พื้นเต็นท์จะเป็นผ้าโพลีออกฟอร์ด หนา หนึ่งร้อยห้าสิบ ดี กันน้ำได้ สองพัน มิลลิเมตร เต็นท์ตัวนี้ไม่มี ground sheet มาให้นะคะ เราสามารถสั่งตัดตามขนาดเท่ากับพื้นเต็นท์ได้นะคะ สามารถนอนได้สูงสุด สี่ถึงห้า คน มีหน้าต่างและกระเป๋าเก็บของให้ถึง สาม จุด มีเชือกห้อยอยู่ด้านบนของเต็นท์ สามารถตากผ้าหรือแขวนไฟได้เลย ตามสเปคที่บอกว่าเต็นท์ตัวนี้ไม่กันน้ำ ตัวผ้าของเต็นท์สามารถกันน้ำได้ค่ะ แต่ในส่วนที่ไม่กันน้ำจะเป็นตัวซิป ถ้ากางเต็นท์ในหน้าฝน แนะนำให้กางทาร์ปคลุมไว้ด้วยนะคะ เมื่อตอกครบทุกจุดให้เราดึงตรงห่วงที่อยู่ข้างเต็นท์ ดึงให้ครบทั้งสามจุด ตอนดึงอาจใช้แรงหน่อยนะคะ หลังจากที่ดึงครบแล้วจะใช้งานเลยก็ได้ แต่เพื่อความมั่นคงของตัวเต็นท์ยิ่งขึ้น เราสามารถนำเชือกที่มีมาให้สามจุด ตรงส่วนที่เราดึงมาตอกสมอยึดกับพื้นได้ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ กับการกางเต็นท์ BROOKLYNWORKS รุ่น Gateway Shade ขนาดภายในเป็นทรงหกเหลี่ยม กว้าง สามร้อยสิบ เซนติเมตร ยาว สองร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร สูง หนึ่งร้อยสามสิบห้า เซนติเมตร พื้นที่ค่อนข้างกว้างเลยค่ะ ต่อมาเรามาดูวิธีเก็บเต็นท์กันค่ะ ตรงจุดที่เราดึงขึ้นมาให้เรากดลงไปเลย ทั้งสามจุด ถอนสมอที่ฐานทั้งหมด รวบทุกอย่างมาตรงกลางของเต็นท์ ตรงนี้นะคะ แนะนำก่อนเก็บให้เปิดประตูทิ้งไว้ทุกบานอย่างละนิด จะทำให้เราเก็บเต็นท์ได้ง่ายขึ้น แล้วม้วนพร้อมกดไล่ลมไปด้วย กดไล่ลมออกจนกว่าเต็นท์จะหายพองนะคะ เอาสายรัดที่มีมาให้ทั้งสองเส้น รัดตัวเต็นท์ จากนั้นก็เก็บใส่ถุงได้เลยค่ะ เป็นการเก็บเต็นท์ที่ง่ายมากๆเลยนะคะ เป็นไงบ้างคะกับวิธีการเก็บเต็นท์ BROOKLYNWORKS Gateway Shade การเก็บง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ หวังว่าจะเป็นตัวเลือกในการออกไปแคมปิ้งกันนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าว่าโกลิจะมีสินค้าอะไรมา review อีก รอติดตามกันนะคะ บ๊ายบาย